อ่าคุณจิระคะทีนี้ที่มาของกุหลาบ ในในไร่เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือสั่งเข้ามาทั้งนั้น
ครับส่วนมากสั่งมาทั้งนั้นทั้งหมดเลยครับ
จากต่างประเทศหมดเลย
ครับครับครับ
ค่ะแล้วทีนี้มีมีแบบไหนบ้างนะคะมีชนิดอะไรบ้างมียืนต้นมีพรีเมียมมี
ครับ
เอ บี ซี ดี
ครับครับอ่า
เหรอคะมันต่างกันยังไงบ้างคะ
อ่าเรื่องนี้เราต้องต้องต้องเรียนอธิบายว่ากุหลาบครับอ่าสมาคมกุหลาบโลกหรือที่เรียก The World Federation of Rose Society เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาแบ่งกุหลาบเขามีการสัมมนาในใน ในประเทศไอร์แลนด์เหนือหรืออะไรผมจำไม่ได้
ค่ะ
นะครับเมื่อประมาณสักยี่สิบกว่าปีเนี่ย
ค่ะ
เขาแบ่งกุหลาบออกเป็นสามกลุ่มใหญ่
ค่ะ
นะครับกลุ่มใหญ่กลุ่มเก่าที่สุดคือกุหลาบป่า
ค่ะ
หมายถึงว่าเป็นเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีดั้งเดิมมา
ค่ะ
จากในโลกเนี่ยมีมาเป็นสิบสิบล้านปี
ค่ะ
นะครับแล้วกลุ่มต่อไปก็เป็นกลุ่มพวกกุหลาบ old rose
ค่ะ
หรือ old garden หรือบางบางบางแห่งก็เรียก
ค่ะ
old fashion
ค่ะ
กุหลาบกลุ่มนี้ประกอบด้วยพวก กุหลาบ ประจำถิ่นเป็นต้นว่า Gallica เนี่ยเป็นกุหลาบประจำถิ่นของฝรั่งเศส
ค่ะ ค่ะ
นะครับอย่างไอ้พวก Canina ก็เป็นเป็นกุหลาบที่มีพื้นเพอยู่ในอังกฤษ
ค่ะ
นะครับ Rugosa มีพื้นเพอยู่ใน ญี่ปุ่น
ค่ะ
นะครับพวกนี้หลายๆพันธุ์ยัง เราบ้านเรานี่ก็มี กลุ่มพวกนี้ซึ่งมีตอนที่ ในท่าน สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลห้าสั่งเข้ามาปลูกเยอะตอนนั้นเนี่ยเป็นกลุ่มกุหลาบสมัยเก่า
อืมค่ะ ค่ะ
ซึ่งประกอบด้วยมี มีพวกเบอร์บอนมีพวก Noisette มีพวก hybrid perpetual
ค่ะ
มัส musk rose อะไรพวกนี้นะครับหลายๆพันธุ์นะครับพวกนี้
ค่ะ
เป็นกลุ่มสมัยเก่านะครับแล้วมาเมื่อประมาณปีหนึ่งแปดหกเจ็ดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขามีการผสม ข้ามพันธุ์ระหว่างกุหลาบ hybrid perpetual กับ tea rose
ค่ะ
นะครับกุหลาบ tea rose tea คือกุหลาบจากประเทศจีน
ค่ะ
นะครับมีผสมข้ามพันธุ์ได้เป็นกุหลาบ อ่าอ่าถือว่าเป็นกุหลาบกลุ่มใหม่เลย
อืม
เป็นกลุ่มที่เรียกว่า modern rose
ค่ะ
ซึ่งมีกุหลาบ ต้นแรกของ modern rose ในชื่อภาษาอังกฤษว่า La Fronde ผลิตโดยบริษัท
ค่ะ ค่ะ
ผลิตโดย บริษัทในในในประเทศฝรั่งเศสนะครับลาฟรองลาฟรองนี่มีชื่อ
ค่ะ
รัชกาลที่ห้าสั่งมาตอนนั้นมีมีชื่อไทยว่าเดือนฉาย
อื
นะครับจำได้เพราะว่า
มค่ะ
พอดีผม ได้รู้จักกับดรถาวรวัชรภัย
ค่ะ
คุณแม่ท่านปลูกแล้วท่านให้ให้รายการนี้มาจำได้ว่าลาฟรองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ชื่อเดือนฉายแล้ว
อืม
พอดี สมุด ข้อมูลนั้นผมทำหายไปเสียดายจังเลย
อืม
นะครับมีหลายๆพันนั้นถ้าไม่หายตอนนี้เราจะรู้เลยว่า พระนามจุฬาลงกรณ์เนี่ยเป็นพันธุ์อะไร
ค่ะ ค่ะ
นะทุกวันนี้เข้าใจว่าจุฬาลงกรณ์เป็น hybrid perpetual
ค่ะ
อาจจะไม่ใช่ก็ได้
ค่ะ
นะอาจจะเป็นเบอร์บันก็ได้เพราะว่า hybrid perpetual กับเบอร์บันเนี่ยคล้ายๆกัน
ค่ะ
นะครับเป็นนอนเนี่ยเพราะฉะนั้น เรา พวกที่เราปลูกกันทุกวันนี้ก็มีพวกเนี่ยครับพวกกุหลาบสมัยพวก modern rose นะครับที่เป็นกุหลาบสมัยใหม่เนี่ยที่
อืม ค่ะ
ซึ่งมีลาลาฟรองหรือเดือนฉายเป็นต้นแรกของโลก
ค่ะ
แล้วก็มีมาเรื่อยๆนะครับมีมาการผสมพันธุ์เรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ทีนี้มาถึงตรงที่ยืนต้นอะไรเนี่ยค่ะ
นะครับแล้วก็ แล้วพวกนี้เขาจะแบ่งนะครับ ครับเพื่อกุหลาบกลุ่มกุหลาบ modern rose เนี่ยประกอบด้วยประเภทดอกใหญ่
ค่ะ
ที่จะใช้คำกับ ตอนท้ายว่า Hybrid Tea หรือ เอช ที
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ก็มีไฮ ดอกใหญ่
ค่ะ
ดอกใหญ่ที่เป็นพวงที่เรียกว่า grandiflora
ค่ะ
แล้วก็มีพวกพวงนี่ที่เรียก floribunda
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีพวก miniature ที่เรียกว่ากุหลาบหนู
ค่ะ ค่ะ
พวกนี้ครับมีการมีมีการปลูกทั่วไปแต่กุหลาบพวกนี้มันเป็นกลุ่มที่เรียกแต่การขยายพันธุ์นะครับก็จะมีเป็นขยายพันธุ์ตัวมากก็มีขยายพันธุ์เป็นหลายรูปแบบ นะครับเป็นต้นว่าถ้าขยายพันธุ์ติดตาส่วนมากเขาจะใช้วิธีติดตานะครับโดยใช้กุหลาบป่าเป็นหลักเพราะกุหลาบป่าหาเลี้ยงแข็งแรง
ค่ะ อืม
เมื่อเขา ถ้าติดตาเตี้ยๆระดับพื้นดินเนี่ยเขาจะจะจะเรียกว่าเป็นเป็นไม้พุ่มภาษาอังกฤษจะใช้คำ
ค่ะ
bush นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเขาติดตาสูงๆเขาจะเรียกว่ายืนต้น แล้วเขาจะใช้คำกับว่า
ค่ะ
tree rose tree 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 เป็นต้นไม้นะครับ tree rose นะครับไอ้
อืม tree ค่ะต้นไม้ ค่ะ
tree rose นี่ก็มีมีมี มีระดับความสูงแตกต่างกันเป็นต้นตั้งแต่สองฟุตสามฟุต อ่าสี่ฟุตอะไรเนี่ยนะครับสองฟุตนี่ก็ส่วนมากจะเป็นพวกกุหลาบพวงเรียกกุหลาบหนู
อืมค่ะ อืมอืมค่ะ
นะครับแล้วก็สูงไปหน่อยก็เป็นพวกกุหลาบประเภทดอกใหญ่นิยมทำแล้วถ้าสูงมากกว่านั้นก็จะเป็นพวกเขาเรียก
ค่ะ
weeping tree rose ที่เป็นห้อยมาเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
ไอ้กุหลาบเนี่ยที่เราปลูกก็จะมีแบ่งเป็นลักษณะนี้แหละครับนะครับ
อืมค่ะ
ครับถ้าเพราะนั้นถ้าเห็นสูงไม่ถึงสูงเนี่ย
ที่ ค่ะ
พวกนี้คือ อ่า ผมเรียกว่ากุหลาบยืนต้นเพราะมันมันสูงขึ้นไปแต่มันมีไม้ค้ำ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแบบนี้ครับ
อืมถ้าถ้าลูกค้าจะซื้อกุหลาบยืนต้นก็ได้มี
ครับครับคือมันอยู่ที่เราขยายพันธุ์หลายๆแบบนะครับมีทั้งแบบที่อ่า
ที่นี่ก็มีขาย ค่ะ
อ่าที่ขยายพันธุ์ติดตาระดับ
ค่ะเตี้ยก็ค่าที่บอกว่าเป็นบูชอะไรนั่นค่ะ
เตี้ย นะครับระดับสูงเป็นเป็นยืนต้นนะครับทำนองนี้ครับ
แล้วทีนี้ถ้าถ้าพรีเมียมล่ะคะพรีเมียมนี่คืออะไรคะ
อ่าไอ้พรีเมียไอ้กุหลาบนี่ที่เขาขยายพันธุ์เนี่ยนะครับอ่าเวลาเขาขยายพันธุ์เนี่ยส่วนมากในต่างประเทศจะขยายพันธุ์เป็นแปลงใหญ่ๆนะครับอย่างในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาผลิตไอ้กุหลาบเนี่ยปีนึงประมาณไม่ไม่ต่ำกว่าหกสิบละหกสิบห้าล้านต้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับทำมากในรัฐวาสโกแคลิฟอร์เนีย
ค่ะ
นะครับ ถึงเวลาประมาณเดือนธันวาก็จะขุดพวกนี้ออกขาย แล้วเวลาเขาขุดเนี่ยเขาก็จะมาคัดเกรด
ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้าเกรดที่แข็งแรงใหญ่ พวกนี้จะอายุประมาณสองปี
ค่ะ
แต่สองปีนี้ไม่ใช่ยี่สิบสี่เดือนนะครับ
ค่ะ
ก็ข้ามปีก็ถือว่าเป็นสองเกรดข้ามฤดูกาล
ค่ะ
นะครับเขาเขียนว่า two year แต่ไม่มี s
อืมค่ะ
อ่านะครับเนี่ยนะเมื่อเมื่อเขาขุดมาแล้วเขามาคัดเกรด
ค่ะ
ถ้าเกรดที่แข็งแรงต้นโตจำนวนเขาจะให้ว่าเกรดหนึ่ง
ค่ะ
นะครับแล้วถ้า ย่อย่อยลงมาก็เป็นมีประมาณสองกิ่งอะไรเนี่ยต้นประมาณสองกิ่งเขาถือว่าเกรดหนึ่งครึ่ง
อื
นะครับ
ม
แล้วก็ที่แข็งแรงน้อยน้อยกว่าเพื่อนก็ถือว่าเกรด เกรดสอง
ค่ะ
อ่าเขาของอเมริกาเนี่ยจะมีครับหนึ่งหนึ่งครึ่งสอง แต่ของผมนี่ในเมืองไทยเนี่ยของผมครับเรียกว่าหนึ่งสองสามเลยนะครับเกรดหนึ่งของเราก็เท่ากับอ่าสองปีเข้า
อ๋อค่ะ ค่ะ
เกรดสองของเราก็เท่ากับหนึ่งครึ่งของเขา
ค่ะ
เกรดสามของเราก็เท่าเกรดสองของเขา
ค่ะ
เพราะมันมันสะดวกในการเรียกนะครับ
ค่ะ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าอย่างหนูจะจะสั่งซื้อ
ครับ
ก็ต้องเรียกเป็นเกรดหนึ่งสองสาม
ครับต้องการเราจะมีให้เลือกว่าอ่าคือเกรดหนึ่งเนี่ยจะแพงกว่าเพื่อน
ค่ะ
นะครับแต่ในจำนวนเนี้ยถ้าเรามาปลูกในกระถางแล้วถ้าอันไหนที่ อ่าเราส่วนมากเราจะลูกค้าซื้อไปเนี่ยเราก็มีแบบว่าเอาเป็น bare root ไปหรือล้างรากไปหรือว่าสมมติคนไหนไม่มีประสบการณ์เราก็จะปลูกในกระถางให้เสร็จโดยเราไม่คิดไม่คิดค่าปลูกนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะโอ้
มาเป็นเป็นลักษณะนี้นะครับทีนี้ทีนี้บางต้นเนี่ยถ้าเราเลี้ยงในกระถางนานๆต้นมันโตแข็งแรง
ดีจัง ค่ะ
เราก็จะ เพิ่มมูลค่าเรียกว่า
ค่ะ
premium grade พรี premium grade
อ๋ออย่างนี้ถ้าอย่าง
ต้นมันโตหน่อย
คนใจร้อนอย่างหนูนี่สามารถซื้อพรีเมียมไปถึงก็โตแล้วสวย
ครับ ครับครับครับสำหรับคนที่มี
สะพรั่งเลย
อ่า
ใช่ไหมคะ
ครับสำหรับคนที่มี
ไม่อยากคอย
มีอ่ามีมีทางอ่ามีเรียกว่ามี มีต้นทุนสูงหน่อย
<laughs> ค่ะ
อ่าอยากได้ใจร้อนอะไรก็ควรจะซื้อ
ค่ะ
premium grade
ถ้าราคาคร่าวๆของพรีเมียมที่ได้ขายอยู่ประมาณเท่าไหร่คะ
ครับ อ่าพรีเมียมนี่เราขายอยู่ถ้าเป็นกุหลาบอังกฤษนะครับคือกุหลาบแต่ละพันธุ์นี่ไม่อ่าถ้าเป็นในกลุ่มกุหลาบอังกฤษเนี่ยพรีเมียมเราขายประมาณสักแพงกว่าเกรดหนึ่งประมาณ
ราคาไม่เท่ากันค่ะ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืมค่ะ
นะครับอย่างเป็นต้นว่าเกรดหนึ่งเราขายแปดร้อยนะครับก็เพิ่มไปอีกสองหรือสามร้อยเพราะว่าเพิ่มเนี่ยไปเพิ่มเป็นค่าปลูกค่า
ค่ะ ค่ะ อืม เป็นค่าดูแล
ภาชนะค่าดูแลบำรุงรักษา
ค่ะอ๋อค่ะ
จะรับไปในรูปของสวยเลย
ค่ะไปถึงสวยเลย
นะครับ อ่าเรียกสวย
อืมอันนี้มันมันมันรู้สึกมันเหมาะกับหนูมาก
อ่าเรียกเรียกใจร้อนเลยพวก ครับครับใจร้อน
<laughs> แล้วแบบแล้วถ้าเป็นเกรดหนึ่งก็ประมาณแปดร้อยถึงเก้าร้อยเหรอคะ
ครับ ครับประมาณแปดร้อยครับพวกพันธุ์ใหม่ๆนะครับแต่พันธุ์เก่าก็ถูกกว่านั้น
ค่ะพันใหม่ๆค่ะแล้ว
คือส่วนมากที่ของของเราเนี่ยนะครับขายถ้าเกรดหนึ่งเป็นไม้ที่ว่าอ่าไม้ใหม่เนี่ยเรา
ค่ะ ค่ะ
สตาร์ทที่แปดร้อย
ค่ะแล้ว
เพิ่งสั่งมันคือเป็นไม้ใหม่ที่ใน ใหม่จากต่างประเทศด้วย
ค่ะ
นะครับแล้วเรามาขยายถ้าว่าเป็นถ้าเป็นไม้เก่าต่างประเทศจะมาขายถ้าเป็นเกรดหนึ่งเราจะจะไม่แพงเท่านี้
อ๋อค่ะ
นะครับเราจะปรับราคา
ค่ะ
นะครับ
ค่ะแล้วแล้วเกรดสองล่ะคะราคาประมาณเท่าไหร่
ประมาณ อ่าเกรดสองลดมาประมาณอ่ายี่ห้าหรือสามสิบเปอร์เซ็นต์
จากเกรดหนึ่ง
ครับครับแล้วก็เกรดสามก็ลดมาประมาณครึ่งหนึ่งหรือต่ำกว่าครึ่งนิดหน่อย
ค่ะ ค่ะ จะเหลือประมาณเท่าไหร่คะเกรดสาม
อ่า ก็อยู่ในขั้นที่ถ้าเป็นแปดร้อยประมาณหกร้อย
ค่ะ
อ่าสามร้อยครับครับครับเป็นแบบนั้นนะครับ
อ๋อค่ะ แต่ก็เลี้ยงโตได้ทุกอันล่ะค่ะ
ทุกครั้งครับแต่แต่มันจะโตช้าแตกแตกต่างกัน
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
แต่สำหรับคนที่ใจร้อนเนี่ยต้องการให้มันแตกรวดเร็วก็ต้องขอแนะนำเกรดหนึ่งหรือ
แบบหนูใช่ไหมต้องเกรดหนึ่งหรือว่าก็พรีเมียมเอาไปถึงก็วางได้เลยใช่ไหมคะ
premium grade ครับครับ พรีเมียมเนี่ยเรียกว่าเรียกว่าดูได้
ค่ะ
สง่าเลยเต็มที่เลย
อื
ครับครับ
มค่ะค่ะแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าประจำเนี่ยเราซื้อเยอะๆเนี่ยคุณจิระมีแถมมีอะไรบ้างไหมคะ
อ๋อปกติเรามีแถมครับเราเลยมีลดเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นต้นว่าสมมติว่าอ่าลดเปอร์เซ็นต์สมมติซื้อมากเราก็ลดสิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สามสิบเปอร์เซ็นต์ได้แต่ตกลงกัน
อ่าค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ
นะครับส่วนมากเราเราขายแบบมิตรภาพแบบน้ำใจนะครับ
อืม
ถ้า
ค่ะ
ถ้าเผื่อว่าอ่าถ้าเขาไม่ขอต่อไม่ไม่ลดเราก็จะแถมให้
อืมค่ะ
<laughs> จะแถมให้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
เราเราเรา
ค่ะ